ก่อนที่เราจะใช้ธรรมชาติ หรือมาอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ เราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อน ก็คือ ทำความเข้าใจทำความรู้จัก empathy ว่า อ่าเวลาเวลาที่เรา คิดเราทำหรือเวลาเราที่เวลาที่เราเดินลงมือมา เดินลงมาทำเนี่ยเดินลงมาอยู่ เดินลงมาใช้ชีวิตร่วมกับมันเนี่ย ความต้องการลึกๆของมันคืออะไร ความต้องการลึกๆของธรรมชาติคืออะไร คือ ถ้าเราจะสื่อสารกันว่าเราจะเข้าใจธรรมชาติได้ยังไง เราจะ ธรรมชาติต้องการอะไร เราก็ต้องมี empathy นะครับ empathy ที่ความเข้าเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ต้องทำความเข้าใจกับธรรมชาติ ให้ให้รู้และเข้าใจว่า ความต้องการของธรรมชาติคืออะไร ภาพที่เราเห็นก็คือสิ่งที่มันงดงาม สิ่งที่มันกำลังสวย สิ่งที่มันกำลัง แสดงให้เราเราเห็นว่าเออเนี่ยสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ แต่กลับกัน ด้านข้างมันมันแสดงให้เราเห็นว่า เออฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนี้นะ หรือ ให้เรารอเวลาหน่อย ให้ฉันได้มีเวลาพักสักหน่อย เดี๋ยวฉันจะลุกขึ้นมาแล้วก็งดงาม เหมือนอย่างที่คุณต้องการอยากจะเห็นอะไรประมาณนี้ สองสองสองรูปภาพสองต้น สองวิธีการและก็มุมมองและแนวคิดของการ การตัดสินใจและลงมือทำอะไรบางอย่าง ลุงกำลังจะบอกว่า มีมีความเข้าอกเข้าใจ มีความเห็นอกเห็นใจในในสิ่งตรงข้ามเสมอ ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือก็ ลงมาอยู่ร่วมกันกับมันนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม